ในคลิปนี้แก้วจะสอนตีบ้านมืดเลเวลเก้าด้วยสูตรมังกรน้อย สูตรนี้เป็นสูตรที่เล่นง่าย และทำหกดาวได้ดีฐานที่ใช้ตามนี้เลยนะครับ แก้วมีถ้วย สี่พันหกร้อย ถ้วย โอกาสเจอบ้านสิบมีสูงมากๆ ตาแรกเราเจอบ้านสิบนะครับ เป็นบ้านต่อต้านสามดาว ถามว่าจะเข้ายังไง เราจะเข้าไปนะครับ ก็ดูอาวุธเลยนะครับ ว่าตรงไหนมีป้อมอากาศบ้าง ด้านบนมีประทัดสองป้อม ลงมาด้านล่างนะครับ ด้านซ้ายมีป้อมธนูนะครับ อยู่ด้านซ้ายด้านขวา ตรงกลางครับมีป้อมเทสลาหมาปลาไหลมีระเบิดอากาศครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นป้อมปืนใหญ่นะครับ ฉะนั้นเราอาจจะเข้าแค่ด้านบนครับ เจาะเข้าไป เดี๋ยวแก้วเข้าชมกันนะครับ แก้วมองว่าแก้วจะเข้าที่บ้านเลย ซึ่งแก้วจะใช้ทางฝั่งของคอปเตอร์ลงไปนะครับ ตอนแรกแก้วจะเข้าที่บ้านใช่ไหม แก้วเปลี่ยนไปด้านซ้ายนะครับ เข้าไปที่ระเบิดอากาศดีกว่า ก็ได้เลยนะครับ เราปล่อยคอปเตอร์ลงไป ก็ให้คอปเตอร์เนี่ยโจมตีด้านนอกก่อนเลย คอปเตอร์จะมีระยะไกลนะครับ แต่มันโจมตีเบา แต่มันโจมตีได้ไกลนะครับ แล้วก็จะเก็บสิ่งก่อสร้างได้ดีเลย พอคอปเตอร์เข้าไปนะครับ แล้วถูกโจมตี เราจะปล่อยมังกรน้อยเข้าไปเพิ่ม แบบนี้เลยนะครับ ก็คือเดี๋ยวคอปเตอร์จะเข้าไปนะครับ เราสามารถที่จะใช้ อ่ามังกรน้อยเข้าไปได้นะครับ แก้วปล่อยมังกรน้อยลงไปด้านซ้าย ด้านบน แก้วใช้เลขหนึ่งลงไป และแก้วสามารถใช้เลขสองลงไปได้ ประมาณนี้เลยนะครับ แก้วปล่อยเลขสามลงไปด้านล่าง และแก้วใช้ลงไปด้านบนนะครับ เลขสี่ เลขห้า เลขหกลงไปเลย ก็จะเข้าไปนะครับ แล้วก็แก้วซูมออกนะ เราสามารถใช้เลขสี่ลงไปได้ เลขใช้นี่คือถ้าไม่ตายนะครับ ก็กดแตะที่ไอคอนของมังกรน้อยนะครับ แล้วก็เราใช้เลขห้าลงไปเลย แล้วก็เลขหกเนี่ยรอแป๊บนึง เราใช้ลงไป และด้านซ้ายนะครับ เราพุ่งเข้าไปเลย ก็จะพุ่งเข้าไปนะครับ เราเหลือท่าไม้ตายหนึ่งตัวนะครับ เป็นเลขสามที่สามารถใช้ได้นะครับ ง่ายไหม ง่ายเนาะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะผ่านด่านแรกไปได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับ ในด่านที่สอง ว่าแก้วจะเก็บหกดาวได้หรือไม่ ก็ด้านซ้ายนะครับ เป็นบ้านที่แอดมากๆเลยนะครับ ซึ่งด้านบนจะมีทางฝั่งของ เอ่อ จะมีทางฝั่งของ ป้อมที่โจมตีอากาศค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ฉะนั้นถ้าเราจะเข้าไปนะครับ เรามีเลขสาม เลขเจ็ด เลขแปด ที่ใช้ท่าไม้ตายได้ ก็วางแผนเลยนะครับ ว่าจะใช้ตรงไหน แก้มองว่าเราสามารถที่จะเข้าด้านล่างเข้าไปได้ เพื่อความง่ายนะครับ เราใช้ อ่า คอปเตอร์นะครับ ลงไปด้านล่างเลย แล้วก็ใช้มังกรน้อยลงไปได้นะครับ เราให้ป้อมธนูยิงมาก่อนนะครับ เราสามารถที่จะ หรือว่าจะปล่อยลงไปก่อนก็ได้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้คอปเตอร์เนี่ยโดนโจมตีนั่นเอง เพราะคอปเตอร์ของเรานะครับเลือดไม่เต็ม แก้วก็เลยเปลี่ยนใจนะครับ ลงไป แก้วลงด้านขวาด้านซ้าย เพื่อที่จะช่วยตัดทาง แล้วก็จะเข้าไปนะครับ เราเก็บเลขสามไว้ใช้ เอาแก้วใช้เลขสามลงไปแล้วเนาะ แล้วก็จะเข้าไปนะครับ แก้วปล่อยเลขเจ็ด เลขแปดลงไป แล้วก็สามารถที่จะใช้ถ้าไม่ตายได้นะครับ แก้วใช้เลขแปดลงไปเลย และเลขเจ็ดเข้าไปนะครับ แก้วใช้เลขเจ็ดก็สามารถที่จะพังได้ แล้วก็เหลือแค่ประทัดอันเดียวนะครับ ที่อยู่ด้านบน ที่ยังไม่พังลงไปนะครับ แก้วก็จะพุ่งเข้าไปได้ แก้วจะรอให้มังกรน้อยตายลงไปก่อนนะครับแล้วค่อยพุ่งเข้าไปไม่เช่นนั้นมันจะไม่งองแงนะครับโอเคเดี๋ยวแก้วจะพุ่งไปด้านซ้ายตรงนี้เลย แล้วก็จะโจมตีกับป้อมประทัดนั่นเองแล้วเราก็ต้องลุ้นนะครับว่าจะทันเวลาไหมเพราะว่าอาวุธที่โจมตีทางอากาศได้ครับเหลือเป็นแค่ประทัดนั่นเองก็จะประมาณนี้เลยนะครับกับการใช้มังกรน้อยนะครับเดี๋ยวเราไปชมอีกสองตานะครับถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวด่านที่สองแก้วจะลองใช้ Battle Machine ครับหรือว่าหุ่นยนต์ให้ชมกันครับว่าเราสามารถที่จะพลิกแพลงเล่นอย่างไรได้บ้างแต่ตอนนี้เนี่ยแก้วลุ้นมากๆเลยนะครับว่าจะเก็บทางฝั่งของ หกดาวได้หรือไม่นะครับเพราะว่าสิ่งก่อสร้างครับมันเป็นที่เก็บทองคำครับที่เก็บน้ำม่วงและมันจะใช้เวลานานนั่นเองเดี๋ยวแกจะพุ่งไปด้านขวานะครับเมื่อถึงสามขีด โอเคเราพุ่งเข้าไป แล้วก็ทำ damage ด้วยนะครับแต่ว่าเวลาเหลือแค่ยี่สิบห้าวินะครับไม่มั่นใจเลย แก้วไม่มั่นใจเลยนะครับว่าแก้วจะได้หกดาวไหมถ้าเป็นแบบนี้แก้วเราอาจจะต้องเหลือมังกรน้อยไว้นะครับหรือว่าโจมตีให้ไวกว่านี้นิดนึงก็สามารถที่จะเก็บให้ทันเวลาได้นั่นเอง อ่ะเราเข้าไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพุ่งไปด้านขวากัน ก็จะเข้าไปนะครับตรงนี้ เราจะโจมตีนะครับแล้วเราจะพุ่งไป โอเคเราสามารถที่จะเก็บหกดาวได้นะครับบุดหวิดเลยเกือบไม่ได้หกดาวนะครับเดี๋ยวเราไปชมตาที่สองกันต่อเลย ในตาที่สองครับแก้วเจอบ้านเลเวลสิบเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็เป็นบ้านต่อต้านสองดาวนะครับบ้านต่อต้านสองดาวเนี่ยเราจะโจมตีง่ายนะครับเพราะว่าบ้านอยู่ตรงกลางครับทำให้อาวุธใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นเทล่าแบบอะไรนะครับระเบิดอากาศต้องบังคับมาอยู่ด้านนอกครับเราสามารถที่จะใช้มังกรน้อยพ่นไฟไปได้นะครับฉะนั้นเดี๋ยวแก้วจะเข้าชมกันนะครับว่าเข้ายังไงโดยถ้าเป็นแบบนี้นะครับแก้วคิดว่าแก้วจะเข้าด้านซ้ายนะครับโดยทำการใช้คอปเตอร์เนี่ยลงไปด้านซ้ายนะครับแล้วก็ใช้มังกรน้อยโจมตีโซนนี้ให้พังลงไปเลยนะครับแล้วก็เราเก็บมังกรน้อยนะครับไว้ใช้ด้านบนสักสองตัวนะครับน่าจะโอเค อ่ะแก้วปล่อยคอปเตอร์ลงไปก่อนนะครับเพื่อที่จะตัดทางด้านนอกก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปกัน คอปเตอร์จะเข้าไปนะครับเรามีมังกรน้อย ซึ่งมังกรน้อยจะเข้าไปนะครับเราสามารถที่จะใช้ลงไปด้านซ้ายได้นะครับตรงนี้เลย สองตัวนะครับแล้วก็เราจะเข้าไป แก้วยังไม่อยากเข้าไปใกล้กับเทล่านะครับโดยแก้วเข้าไป แล้วก็เราจะใช้มังกรน้อยลงไปด้านขวา ปล่อยไปตรงกลางหนึ่งตัวนะครับโอเคเราใช้เลขสี่เลย เราใช้เลขสามเลย แล้วก็พุ่งเข้าไปเลย อ่ะพุ่งไม่โดนพุ่งไม่โดนเทล่าแบบอะไรนะครับยากเลยนะครับยากเลยโอเคเราไปด้านขวานะครับแล้วก็จะโจมตีได้ไหม ได้นะครับโอเคเราปล่อย เลขห้าลงไปนะครับใช้ท่าไม่ตาย แล้วก็ปล่อยเลขหกลงไปนะครับใช้ลงไปที่ป้อมเทล่านั่นเอง เลขหกลงไปเลย โอเคเราจะเข้าไปนะครับมาดูกันว่าแก้วจะเก็บทางฝั่งของ หกดาวได้หรือไม่นะครับจากการโจมตี ซึ่งเราเหลือเป็นคอปเตอร์นะครับที่จะเข้าไป ก็จะเข้าไปนะครับแล้วโจมตีด้านขวา ซึ่งจะไปด้านบนกันครับโดยเหลืออาวุธนะครับสามส่วนที่ยิงอากาศได้นะครับเราพุ่งเข้าไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเป็นป้อมธนูนะครับอยู่ด้านซ้าย แล้วก็จะมีคอปเตอร์นะครับที่อยู่ด้านล่าง เราสามารถที่จะไปด้านขวาได้นะครับ โดยเทสลายังยิงมาไม่ถึงครับก็ดีเลย เดี๋ยวเราจะพุ่งไปที่ป้อมเทสลากันนะครับ โอเค เราพุ่งไปด้านบนนะครับที่เหมืองอัญมณีนะครับ ก็สามารถที่จะโจมตีได้นะครับ แล้วก็ไปด่านที่สองได้นะครับ ฉะนั้นเราไม่เหลือมังกรน้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวแก้วเปลี่ยนไปเล่นทางฝั่งของพื้นดินละกัน พื้นดินที่แก้วจะใช้นะครับ ก็จะเป็น โอ้ย จะบอกว่าเล่นพื้นดินนะ บอกเลยนะครับว่ายาก อ่ะเดี๋ยวแก้วบอกว่าทำไมนะครับ คือตอนแรกก็จะใช้พื้นดินนะครับ บางด่าน ถ้าว่าพื้นดินเนี่ยมีอาวุธที่เป็นป้อมพลุ ป้อมประทัด ป้อมระเบิดอากาศ เยอะเนี่ยเราสามารถที่จะใช้พื้นดินเป็นหุ่นยนต์ได้นะครับ แต่แก้วบอกเลยนะครับแบบนี้ เราใช้สายอากาศน่าจะง่ายกว่านะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวแก้วจะเข้าไปกัน โดยการเข้านะครับ ถ้าจะเอาชัวร์นะครับก็เข้าด้านล่างเข้าไป แต่แก้วจะเล่นท่ายากครับ แก้วจะเข้าด้านบนลงมา โดยแก้วใช้คอปเตอร์นะครับไปด้านบน ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะเข้าไป และแก้วจะปล่อยมังกรน้อยเข้าไปนะครับ ทางด้านขวา ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเข้าไป ด้านในนั่นเอง ด้านบนนะครับ คอปเตอร์จะลงมา เราสามารถเก็บท่าไม้ตายไว้ได้นะครับ ก็จะเข้าไป แล้วปล่อยเลขแปดลงไปได้นะครับ แต่ว่าด้านซ้ายยังไม่ทำงานครับ ฉะนั้นเรารอก่อนละกัน เราสามารถที่จะกดเลขเจ็ดได้นะครับ เดี๋ยวแก้วจะกดเลขเจ็ดเลย ก็จะเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเลขเจ็ดเลย แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใช้เลขแปดลงไป เราใช้เลขแปดลงไปเลย คอปเตอร์จะโจมตีเข้าไปนะครับ และสามารถที่จะพุ่งเข้าไปได้นะครับ ซึ่งทางฝั่งด้านซ้ายนะครับ เราสามารถที่จะพุ่งไปได้ ก็พุ่งไปเลยนะครับ โดนป้อมธนูด้วย และธนูเนี่ยตัวแสบเลยนะครับ มันสามารถที่จะยิงคอปเตอร์ของเราพังลงไปได้ ซึ่งเราเจอกับโอเคเลือดไม่เยอะนะครับ ก็สามารถที่จะไปที่บ้านได้นั่นเอง แกคิดว่าแก้วน่าจะได้เพียงแค่ห้าดาวนะครับ ไม่สามารถที่จะเก็บหกดาวได้นะครับ แต่ว่าเราเจอบ้านสูงกว่านะครับ เป็นบ้านเลเวลสิบได้ห้าดาวก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แก้วมองว่าสัก สี่พันห้าร้อย ถ้วยถึง สี่พันแปดร้อย ถ้วยนะครับ เป็นช่วงที่กำลังดีนะครับ เราสามารถที่จะ ปล้นได้ง่ายนั่นเอง แก้วรอใช้ท่าไม่ตายนะครับนิดนึง อ่ะ แก้วรอก่อนนะครับ แล้วก็จะ ใช้ท่าไม่ตายลงไป เพื่อที่จะกำจัดทหารนะครับที่เป็นแซปปี้ ไอตัวเล็กๆเนี่ยแสบจริงๆ โอเคเราไปด้านซ้ายนะครับ ประทัดยังไม่ทำงานนะ เราก็ชาร์จรอพลังครับ เพื่อที่จะเข้าไป แล้วก็คอปเตอร์จะลงมานะครับ เพื่อที่จะโจมตีด้านล่าง แล้วเหลือเวลาอีก ยี่สิบสี่ วินาทีสุดท้ายนะครับ คิดว่าทันเวลาไหม แก้วมองว่าเราอาจจะไม่ทันเวลานะครับ ถ้ามีเวลาเหลือพอนะครับ เราน่าจะได้หกดาวนะครับ เราเหลือ สิบห้า วิสุดท้ายนะครับ แก้วจะพุ่งไปด้านซ้าย เพื่อที่จะโจมตีนะครับ แล้วก็จะได้ไป ห้า ดาว หนึ่งร้อยแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ จากการโจมตีบ้านสูงกว่า เป็นบ้านเลเวลสิบครับ เราเป็นบ้านเลเวลเก้า แต่สุดท้ายนะครับ แก้วจะใช้มังกรน้อยล้วนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน โอเคครับ เราจะไปต่อเลยนะครับ พอดี บ่ายสองเนาะ ไอ เมืองหลวงแคนครับ ก็จบพอดี แต่นี้เป็นบ้านสามดาวนะครับค่อนข้างยากเลยนะครับเพราะว่าตรงกลางเนี่ยเขาเน้นที่จากการสายอากาศนะครับแล้วก็เราเข้าไปยากครับเดี๋ยวแก้วจะชวนวิเคราะห์นะครับว่าเราจะเข้ายังไงได้บ้างครับส่วนใหญ่แก้วจะไม่เข้าที่ทางฝั่งของเทสลามหาปลัยนะครับแก้วจะเข้าที่เตาปิ้งย่างหรือไม่ก็ระเบิดอากาศนะครับก็จะเข้าไปแก้วมองว่าเราเข้าจากทางด้านซ้ายนะครับเจาะเข้าไปน่าจะโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปกัน ก็จะใช้คอปเตอร์ลงไป อ่ะคอปเตอร์โดนป้อมธนูยิงมานะครับเราค่อยปล่อยมังกรน้อยโจมตีตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าไปก็สามารถที่จะพ่นไฟไปถึงด้านในนะครับที่เป็นเตาปิ้งย่างได้นั่นเองโอเคเราใช้ มังกรน้อยลงไปนะครับหนึ่งตัว แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายนะครับโดนถึงเตาปิ้งย่างด้วยนะครับจากนั้นเราปล่อยมังกรน้อยลงไปด้านซ้ายดีไหม คิดว่าเราปล่อยไปด้านขวาละกัน แบบนี้เลย สามตัวนะครับเข้าไป แล้วก็กดเลขสอง เลขสามจะเข้ามานะครับโดย เลขสามใช้ท่าไม้ตาย เลขสี่ไปด้านบนครับไม่มาด้านล่าง เลขสี่มาด้านล่างครับใช้ท่าไม้ตาย โอเคเราเหลือด้านบนนะครับเป็นป้อมธนูป้อม ประทัดนะครับซึ่งแก้วมองว่าแก้วจะใช้ มังกรน้อยนะครับเข้าไป แบบนี้เลยนะครับแล้วใช้เลขห้า อ่ะเลขห้าเข้าไปนะครับ ก็จะโจมตีเราพุ่งเข้าไปเลย เพื่อที่จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะเหลือมังกรน้อยหนึ่งตัวนะครับที่ไปด้วยกันแต่ว่ายังมีท่าไม้ตายนะครับที่จะไปได้และพอทางของเรานะครับผ่านไปด่านที่สองถ้าเราอัปเกรดหม้อปรุงยานะครับก็จะเยียวยาได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็ถือว่าดีเลย โอเค เราจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะไปด้านบน ซึ่งเลขหกครับก็จะไปด้วยไปดูกันว่าตอนนี้แก้วจะได้หกดาวไหม คือมังกรน้อยเหลือน้อยนะครับเรากะไม่ดีพอนะแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้สามดาวแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมด่านที่สองกันต่อนะครับว่าเป็นยังไง ด่านที่สองครับเป็นแบบนี้เลยถามว่าจะเข้ายังไงนะครับแก้วมองว่าด้านล่างมีประทัดแค่อันเดียวนะครับแต่ด้านบนมีสองเราอาจจะเข้าด้านบนลงมาก็ดีกว่านะครับฉะนั้น เราเข้าด้านบนลงมานะครับโดยใช้คอปเตอร์ลงไปนะครับด้านบนง่ายๆนะครับไม่ยากอะไร แล้วก็กะจังหวะนะครับให้คอปเตอร์เข้าไปนะครับเราใช้ ทางฝั่งของมังกรน้อยครับลงไปด้านซ้ายด้านขวานะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยน่าจะมีเทสลานะครับ แก้วจะยังไม่ลงไปละกันแล้วกดเลขเจ็ดเลย แล้วก็เลขหกครับเราจะยังไม่ใช้ เรารอให้มันโอ้ตายลงไปนะครับก็จะปล่อยลงไปไปไม่คุ้มนั่นเอง เราสามารถใช้คอปเตอร์นะครับพุ่งเข้าไปได้ แต่แก้วว่าแก้วจะยังไม่พุ่งนะครับแก้วจะเก็บ เอาทางฝั่งของ มังกรน้อยนะครับไว้ก่อนแก้วปล่อยลงไปด้านล่างเลย แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายลงไปที่เทล่าเลยนะครับไม่เช่นนั้นเราจะตายแทน แล้วพุ่งเข้าไปเลยนะครับเพราะประทัดยิงมาแล้ว แล้วก็โจมตีไปที่บ้านครับแซปปี้จะออกมาเราจะซวยได้นะครับแต่แซปปี้เป็นมีแค่สองตัวนะครับเขาเป็นบ้านที่ยังไม่โหดเท่าไหร่เนาะก็เลยทำให้เราสามารถที่จะโจมตีแซปปี้ได้ง่ายเลยและมังกรน้อยก็ช่วยด้วยนะครับสามารถที่จะไปต่อได้ แล้วก็ชาร์จพลังครับเข้าไป ตอนนี้เราสามารถที่จะเก็บหกดาวได้นะครับก็เยี่ยมเลยนะครับประมาณนี้เลยคือถ้วยประมาณ สี่พันห้าร้อย สี่พันหกร้อย ครับก็จะเจอบ้านที่ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ได้ทรัพยากรเยอะนะครับเดี๋ยวเราไปดูการป้องกันกันแล้วก็ลิงก์จัดบ้านนะครับแก้วบอกเลยนะครับว่าแก้วค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับว่าลิงก์จัดบ้านของแก้วมันดีมากๆเลยนะครับเมื่ออยู่ถ้วยประมาณนี้ และเดี๋ยวแก้วแชร์ลิงก์จัดบ้านให้นะครับบอกเลยนะครับว่าเด็ดจริงโอเคเราได้มาหกดาวนะครับวันนี้เราตีสามไม้นะครับได้ห้าดาวหนึ่งไม้ได้หกดาวหนึ่งไม้แล้วเราเจอบ้านสูงกว่านะครับเป็นบ้านเลเวลสิบทั้งสามตาเลยเรามาที่บ้านหลังนี้กันนะครับเป็นผังบ้านที่แก้วออกแบบมานะครับแก้วออกแบบมานะครับค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับแล้วก็ตั้งใจมากๆเลยแก้ว test ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็พบว่า ใช้ป้องกันได้ดีมากๆเลยนะครับมาดูผังบ้านกันนะครับว่าเป็นทรงอะไรนะครับทรงแบบนี้เนี่ยเขาน่าจะเรียกว่า teaser นะครับคือการยั่วยาวนะครับเอาบ้านไว้ด้านนอกให้เขาเข้านะครับคือที่แก้วต้องปล่อยบ้านไว้ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้เขาเข้าด้านล่างครับพอเข้าด้านล่างครับถ้าเป็นพื้นดินไม่ว่าจะเป็นเบก้าหรือตัวอะไรก็ตามนะครับมันจะไปเจอกับคัชเชอร์นั่นเอง แล้วก็ลงมาด้านล่างครับทางฝั่งของ ไอ้ป้อมนี้นะครับเครื่องยิงลาวาครับก็จะยิงไปใส่ฐานต่างๆนั่นเองถือว่าคุมได้ดีเลยครับแล้วก็เข้าไปนะครับเจอป้อมธนูครับตรงนี้เนี่ยจะทำการใช้รถเข็นปืนใหญ่ไม่ได้นั่นเอง แล้วก็รอบบ้านครับแก้วใช้อาวุธที่ยิงถึงรถเข็นปืนใหญ่หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ยักษ์ป้อมธนูธนูด้านบนแล้วก็ป้อมมอต้านะครับทำให้เขาไม่สามารถที่จะใช้รถเข็นปืนใหญ่ในด่านนี้ได้เลย แล้วก็แก้วมีตรงกลางครับเป็นเทล่ามาลายนะครับพอแก้วพบว่าเทล่ามาลายเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ได้ดีเลย แล้วก็มีเครื่องยิงลาวาด้านซ้ายนะครับเป็นปิ้งย่างเพื่อที่จะคอยคุมทางฝั่งของด้านซ้ายนะครับตรงนี้เป็นยิงอากาศได้นะครับตรงนี้เป็นพื้นดินแล้วตรงนี้ก็มีระเบิดอากาศครับตรงนี้เนี่ยสุดแสบเลยนะครับเป็นปืนใหญ่คู่นะครับที่แก้วนำมาฝากกันนะครับสามป้อมติดกันเลยนะครับแบบนี้ค่อนข้างตึงเลย ทำให้ใช้ได้ดีเลยนะครับและด่านที่สองครับแก้วก็เอาแบบมาเป็นอย่างดีเช่นกันครับก็กระจายป้อมประทัดไปนะครับแล้วก็มีป้อมปืนใหญ่ด้วยนะครับประทัดกับป้อมปืนใหญ่จะห่างกันหนึ่งช่องครับทำให้เขาไม่สามารถที่จะใช้รถเข็นปืนใหญ่และยิงโดนป้อมปืนใหญ่แล้วก็โดนประทัดได้นะครับหรือโดนบ้านได้ทำให้ป้องกันได้ดีเลยนะครับแก้วมีการดักรถเข็นปืนใหญ่ด้วยนะครับเพราะคิดว่าหลายคนน่าจะใช้รถเข็นปืนใหญ่นะครับโดยตรงนี้มีป้อมปืนใหญ่นะครับแก้วก็ใช้ กับดักผลักดันนะครับดักเลยด้านบนนะครับตรงนี้ก็มีเหมือนกันแก้วก็ดักครับยังไงกับดักเนี่ยชมเราเอาไปปรับได้นะครับเอาไปปรับให้เข้ากับสไตล์การเล่นของผู้ชมนะและตรงนี้ก็ป้องกันนะครับคือคือแบบดีเลยครับด้านขวานะครับมีป้อมเทสลานะครับที่แก้วทำเป็นฟาร์มนะครับทำให้ถ้าเขามาแค่ตัวเดียวนะครับเปก้ามาตัวเดียวหรือคอปเตอร์มาตัวเดียวนะครับหรือว่ารถเข็นปืนใหญ่มาไม่รอดแน่นอนโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับที่แก้วโมนักโมนานะครับเนี่ยแก้วจะกันได้หรือไม่แก้วยังไม่เห็นเลยนะว่าแก้วกันได้ไหมคือวัดใจเลยนะครับว่ากันได้หรือเปล่า โอ้โห ชมดูเราไล่มาจากด้านบนนะครับสามตาที่แก้วไปตีเขาและเขามาตีแก้วนะครับเขาเป็นบ้านสิบนะครับเพราะเขามีเปก้าเลเวลยี่สิบนะครับก็ตีได้สองดาว เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และบ้านต่อไปนะครับก็เป็นบ้านสิบเหมือนกันนะครับเขามีเปก้าเลเวลยี่สิบนะครับตีได้สองดาว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ บ้านสุดท้ายครับตีไม่ได้ดาวนะครับได้ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเขาก็ใช้ทางฝั่งของยักษ์เลเวลสิบเก้านะครับแล้วก็มีพ่อมดเมืองสายฟ้าเลเวลยี่สิบครับทำให้แก้วสามารถที่จะกันได้นะครับบอกแล้วนะครับว่ามันกันได้ดีแก้วให้ดูตาอื่นนะครับที่แก้วใช้ คือมีเสียสามดาวนะครับเสียมากสุดนะครับคือสามดาวสี่ดาวนะครับก็ภูมิใจนำเสนอเลยนะครับยังไงถ้าไปเล่นนะครับคือประมาณสัก สี่พันห้าร้อย ถึง สี่พันแปดร้อย นะครับใช้ได้ดีนะครับแต่ถ้าขึ้นสัก ห้าพัน เนี่ยแก้วไม่ค่อยแนะนำผังนี้แล้วนะครับเพราะว่าเรามักจะเจอบ้านสิบที่เขาเล่นโหดๆกันนะครับทหารตันแล้วก็วางแผนเก่งนะทำให้อยู่ประมาณนี้เนี่ยกำลังดีเลย โอเคเรามาชม replay กันนะครับว่า replay เนี่ยเป็นยังไงเริ่มจากด้านบนลงมาเนาะบ้านเลเวลสิบนะครับใช้เปก้าเลเวลตันครับแล้วก็ระเบิดมาดูกันว่าเขาเข้ายังไงกันเขาใช้หุ่นยนต์ไปด้านซ้ายนะครับเขาปล่อยเปก้าลงไปด้านล่างครับเพื่อที่จะเข้าไป แล้วก็จะเข้าไปเจอกับคัชเชอร์นะครับคัชเชอร์ก็จะทุบเลยและเปก้าเข้าไปด้านซ้ายนะครับก็สามารถที่จะขึ้นไปเขาต่อด้านทางด้านซ้ายครับซึ่งจะเห็นว่าไอเนี้ยเนี่ยป้อมขึ้นยิงระหว่างครับค่อนข้างแสบเลยและกับดักที่แก้วใช้นะครับแก้วตั้งเป็นภาคพื้นดินหมดเกือบหมดเลยครับเพื่อที่จะป้องกันทางภาคพื้นดินนั่นเองส่วนใหญ่เขาจะนิยมใช้เปก้ากันครับเพราะว่ามันเล่นง่ายและก็ไม่ต้องวางแผนมากนั่นเอง พอเข้าไปนะครับเปก้าก็จะโจมตีเขาปล่อยเปก้ามาเพิ่มนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่า ปืนใหญ่คู่นะครับค่อนข้างแสบเลยดูมันยิงนะ มันยิงแป๊บเดียวนะครับเลือดเปก้าเนี่ยลดรัวๆเลยนะครับทำให้เราสามารถที่จะโจมตีได้เป็นอย่างดีเปก้าก็ไม่เหลือครับแม้ว่าเลือดจะเยอะจะอึดจะถึกจะทนเจอปืนใหญ่คู่ลงไปก็ซีแง่แก่ตายลงไปนั่นเอง โอเคเราสามารถที่จะกันได้แล้วหนึ่งตาครับเดี๋ยวเราไปชมตาที่สองกันต่อครับโดยตาที่สองครับใช้เปก้าห้าตัวเหมือนกันครับแล้วก็ใช้ระเบิดหนึ่งค่ายแล้วก็มีคอปเตอร์นะครับคอปเตอร์ใช้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคอปเตอร์ไปยังไงเขาเข้าที่บ้านครับเพื่อที่จะเอาดาวชัวร์และใช้ระเบิดครับแต่ไม่ทันแล้วนะครับเปก้าไปที่ ป้อมคัชเชอร์นั่นเอง แล้วก็เข้าไปนะครับก็จะเจอกับเทล่าของปลาไหลนะครับเขาปล่อยคอปเตอร์มาด้านขวานะครับเพื่อที่จะโจมตีเปก้าจะไปด้านซ้ายนะครับซึ่งเจอกับเตาปิ้งย่างมันไปด้วยกันหลายตัวครับทำให้เตาปิ้งย่างสามารถที่จะยิงได้เยอะเลยเขาใช้ท่าไม้ตายครับทำให้เตาปิ้งย่างและเทสลานะครับพังลงไปเลยแต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะเปิดกำแพงได้ครับทำให้ปืนใหญ่คู่นะครับโจมตีอย่างหนักเลยแกบอกแล้วนะครับว่ามันแสบ ว่ามันเถื่อนนะโอเคเขาเข้าไปนะครับดูเหมือนว่าคอปเตอร์พยายามที่จะเข้าไปนะครับคอปเตอร์มีเลือดเยอะนะ แล้วก็เวลาจะเข้าไปนะครับโดยด้านบนเปก้าตายลงไปนะครับเขาเลือกที่จะโจมตีไหม อ่าเหลือแปดวินะครับไม่แน่ใจว่าเวลาไม่พอหรือว่ายังไงนะครับเขาเข้าไปนะครับแล้วก็น่าจะกดอ่อนครับเพราะคิดว่ายังไงก็ไม่ทันเวลาครับทำให้เราป้องกันได้ครับเสียไปเพียงแค่สองดาว เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับโดย อ่าตาสุดท้ายนะครับเรากันได้เขาเป็นบ้านเลเวลสิบนะครับใช้พ่อมดเพลิงสายฟ้าหนึ่งตัว มาดูกันว่าพ่อมดเพลิงสายฟ้าครับทำอย่างไรถึงไม่ได้ดาว เขาปล่อยไปด้านซ้ายนะครับค่อนข้างมั่นใจเลยคือบ้านเนี่ยอยู่ด้านขวานะครับแต่ไม่เข้าที่บ้านกันนะชอบเข้าด้านซ้ายกันนะครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันกลัวป้อมคัตเชอร์หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับเขาเข้าไปนะครับทำการใช้ ทางฝั่งของระเบิดเปิดกำแพงนะครับแล้วก็ใช้รถเข็นปืนใหญ่กับยักษ์เข้าไป พอเข้าไปนะครับก็จะมีพ่อมดเพลิงสายฟ้าโจมตีเข้าไปนะครับหุ่นยนต์มาก่อนเลยนะครับก็จะถูกทางฝั่งของเทสลานะครับโจมตีแล้วก็เครื่องยิงลาวาสามารถที่จะปล่อยลาวาลงไปทำให้รถเข็นปืนใหญ่พังลงไปได้นะครับรวมถึงพ่อมดเพลิงสายฟ้าด้วยนะครับก็จะตายลงไป ก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วรถเข็นปืนใหญ่เข้าไป เจอกับป้อมเทสลาปลายนะครับก็จบไปทำให้ตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ดาวเลยครับเขาเป็นบ้านสิบนะนี่แก้วย้ำจริงๆเลยว่าเจอบ้านสิบเนี่ยเราไม่กลัวนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จัดบ้านไว้ในคำอธิบายนะครับคือใต้คลิปนี้เนี่ยจะมีปุ่มเล็กๆนะครับให้เรากดไปที่คำอธิบายช่วงกดเลยนะครับแล้วมันจะมีลิงก์กดที่ลิงก์ครับกดที่ลิงก์เลยนะมันจะเด้งไปหน้าเว็บ Clash of Clans ครับให้ชมกดปุ่มสีเหลืองฉันติดตั้ง Clash of Clans แล้วมันจะเด้งเข้าเกมแล้วมันจะมีสล็อตให้เราเซฟนะครับก็เลือกสล็อตที่ต้องการเซฟได้เลยแล้วก็คุณผู้ชมเอาไปใช้นะครับยังไงกลับมาบอก feedback ด้วยนะครับว่าใช้ดีกันดีหรือไม่ดีนะครับแล้วก็สูตรของแก้วนะครับมังกรน้อยชมเล่นแล้วเล่นดีไหมก็สามารถที่จะกลับมาคอมเมนต์บอกได้วันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ